สวัสดีครับพี่น้องฝั่งไทยแล้วก็สบายดีพี่น้องทางฝั่ง สปป.ลาวเนาะและสวัสดีครับพี่น้องไทยที่อยู่ต่างประเทศและก็สบายดีพี่น้องลาวที่อยู่ต่างประเทศนำเด้อ มื้อนี้เป็นวันที่ สิบสาม มีนาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่กับข้าพเจ้าช่องน้ำมนต์ Channel เนาะ มื้อนี้ข้าพเจ้าสิออกมาเล่าประสบการณ์ ที่เข้าออกประเทศไทยโดยผ่านด่าน โดยผ่านด่านหรือว่าผ่านตมของประเทศไทยเนาะคลิปนี้ข้าพเจ้าก็ได้ออกมาเว้าว่า ไผดีไผบ่ดีเนาะแต่ออกมาเว้าในมุมมองของข้าพเจ้าเองเนาะก่อนสิไปฟังคลิปเนาะฝากกดไลค์ช่องบ่าวต้นคนสวรรค์ Channel นี่เด้อทุกคนเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ข้าพเจ้าเฮ็ดคลิปต่อไปนั่นเองเนาะ ก่อนอื่นหมดเนาะทุกคน สิบอกแบบนี้ก่อนว่าตมไทยนี่เนาะตมไทย อ่าสำหรับคนลาวแล้วตมไทยนี่เป็นตมที่เข้าง่ายที่สุด เข้าง่ายที่สุดบ่ได้หมายความว่าบ่มีเอกสารหยังก็เข้าได้บ่แม่นแบบนั้นทุกคน ตมไทยเป็นตมที่เข้าง่ายแต่อยู่ในกรอบของกฎหมายของประเทศไทย สำหรับคนลาวเฮาแล้วเนาะ เจ้าสิมาเที่ยว เจ้าสิมาเฮ็ดงาน ขอแค่เจ้ามีพาสปอร์ต ที่มีอายุการใช้งานอยู่ ก็ผ่านเข้ามาประเทศไทยได้แบบสะดวกสบาย เข้ามาฮอดด่านแล้ว เพิ่นสิถามอีกว่า สิไปลงไส ไปบ้านเลขที่เท่าไหร่ หมู่อะไรถนนอะไร ถ้าเราตอบเพิ่นถูกตามแผนที่ประเทศเพิ่น เพิ่นก็ให้เราผ่านสบายสบาย บ่มีหยัง ถ้าเกิดกรณีแบบว่าเด็กน้อยเนาะอายุ สิบสี่ สิบห้า ปี เพิ่นสิถามว่าเขามาประเทศไทยเขามากับไผ เขามากับพี่ กับลุงกับป้า หรือเขามากับไผเพิ่นสิถามอีกว่า เป็นอ้ายหรือว่าเป็นอ่าเป็นอ้ายแท้ๆบ่หรือว่าพี่ชายแท้ๆบ่ เพิ่นสิถามนามสกุลเดียวกันบ่ อ่าผู้พาไปนี่เป็นไผเพิ่นสิถามรายละเอียดทุกคน ถ้าเกิดเพิ่นถามว่าจุดประสงค์ในการการเดินทางไปกรุงเทพนี่จุดประสงค์ไปหยังไปหาอ่าพ่อไปหาแม่ เพิ่นก็ขอเบอร์โทรพ่อเบอร์โทรแม่ที่อยู่กรุงเทพ และตมเพิ่นก็ยกหูขึ้นมาแล้วก็โทรหาพ่อหาแม่อยู่กรุงเทพเด็กน้อยผู้นี้เป็นญาติเจ้าบ่เป็นลูกเจ้าบ่ ถ้าได้รับการยืนยันจากอ่าปลายสายคือกรุงเทพว่าเป็นญาติเป็นพ่อเป็นแม่เป็นอ้าย ตมเพิ่นยังสิปล่อยเข้ามาเนาะทุกคน เนาะในเกิดเกิดในกรณีแบบว่า เฮามีลูก เฮามีลูกสมมุติว่าผมมีลูกเนาะผมมีลูก ถ้าผมอยากเอาลูกผมเข้ามาในประเทศไทย ผมต้องไปขออ่า ทำเอกสาร ให้ลูกเป็นคนติดตามเฮาเนาะ แบบว่า ผมนี่เข้ามาในประเทศไทยและมีผู้ติดตามมากี่คน ชื่อหยังนามสกุลหยังอายุจักปี เพศหยัง ซึ่งในเอกสารทางการลาวเพิ่นสิระบุแบบชัดเจนเนาะถ้าบ่มีเอกสาร ข้าพเจ้าว่าเข้ามาประเทศไทยบ่ได้แน่นอนสำหรับเด็กคนนั้นเนาะ เพราะว่าหยังทุกคนอยู่ในโลกใบนี้เนาะถ้าเฮาสิเอาเด็กน้อย อ่าข้ามประเทศไปประเทศที่สองไปประเทศที่สามเฮาต้องมีเอกสารติดตาม ให้ถูกต้องตามกฎหมายออกโดยอ่าประเทศต้นทางก่อนเฮาสิออกเอาเด็กน้อยออกจากประเทศได้ เพื่อป้องกัน การค้ามนุษย์ ซึ่งในโลกใบนี้ มีกฎหมายการค้ามนุษย์เนาะทุกคน โดยที่ประเทศไทยก็คือหนึ่งในหั้นประเทศลาวก็หนึ่งในหั้นกฎหมายการค้ามนุษย์ประเทศไทยเนี่ยเพิ่นย้านที่สุดเนาะคืออ่าการค้ามนุษย์นี่แหละ เนาะบ่แม่นว่าสิ อ่าเป็นพ่อเป็นแม่แล้วสิเอาลูกเข้ามาง่ายๆ มันบ่ได้ทุกคนมันต้องแบบว่า มีเอกสารติดตามมีผู้ติดตามมากี่คนในเอกสารมันสิระบุชัดเจนเนาะในอ่าเกิดกรณีแบบว่า อ่าคนลาวมาทำงานในประเทศไทยและมีผัวเป็นคนไทยเนาะมีผัวเป็นคนไทย และเกิดมื้อหนึ่งเนาะ อยากเอาลูก มีผัวเป็นคนไทยและมีลูกด้วยกันเนาะถ้าเกิดว่าอยากเอาลูกเมื่อหาพ่อหาแม่อยู่ประเทศลาว เจ้าต้องมีใบแจ้งเกิด เจ้าต้องแบบว่า รับอ่า อำนาจจากพ่อที่เป็นคนไทยเซ็นเอกสารให้เรียบร้อยเจ้าถึงเอาเด็กน้อยคนนั้นออกจากประเทศไทยได้ ถึงเจ้าเป็นแม่แท้ๆก็ตามแต่ว่าเจ้าต้องมีใบแจ้งเกิด อ่ามีเอกสารแบบว่ารับรองจากคุณพ่อ ก่อนที่จะออกจากประเทศได้ไทยได้ ถ้าเจ้าบ่มีหยังอ่าจักอย่างเลย บ่มีวันเจ้าสิเอาเด็ก คนนั้นออกจากประเทศไทยได้แน่นอนเนาะทุกคน มันอ่าง่ายเนาะประเทศไทยนี่ง่ายง่ายแต่อยู่ในกรอบของกฎหมาย ง่ายแต่อยู่ในกรอบของอ่ากฎระเบียบบ้านเมืองของเพิ่นบ่แม่นว่า สิไผเข้ามาก็ได้เนาะญี่ปุ่นเกาหลีจีนก็คือกันเนาะทุกคนจีนนี่แฮ่งหนักกว่าประเทศไทยอีกจีนนี่ว่าเจ้าไปเที่ยวไสเจ้าไปเฮ็ดหยังเนาะทุกคน ไปแล้วสิกลับมาบ่ไปจักมื้อเนาะประเทศจีนเพิ่นเขาแฮ่งสัมภาษณ์ อ่าหนักกว่าประเทศไทยอีก ประเทศไทยนี่สำหรับคนลาวนี่ ถือว่าง่ายสุดแล้ว ขอให้เฮ็ดถูกต้องตามกฎหมาย เนาะ อ่าข้าพเจ้าก็สิออกมาแสดงความคิดเห็นแต่เพียงเท่านี้ทุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ข้าพเจ้าขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ